การเจอหน้ากับโขลงช้างในป่า ประสบการณ์ที่น่ากลัวและน่าสนใจของชาวบ้านในครบุรี เมื่อไม่นานมานี้ชาวบ้านบ้านไผ่ ตจระเข้อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมาประสบการณ์เหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อกลุ่มประมาณ สิบ คนเข้าไปเก็บเห็ดป่าในป่าชุมชนภูประดู่แต่ไม่คาดคิดว่าจะเจอกับโขลงช้างป่าจำนวน แปด ตัวที่ออกมาจากเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเข้ามาหลบซ่อนและหากินในพื้นที่ป่าชุมชน ซึ่งเป็นบริเวณที่ชาวบ้านมักจะเข้าไปเก็บเห็ดป่าเป็นประจำ แต่ที่น่าสนใจคือการปรากฏตัวของโขลงช้างเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องปกติ และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไปว่าทำไมช้างป่าจะออกมาจากเขตอุทยานและเข้ามาหลบซ่อนในป่าชุมชน คำตอบอาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และการหาอาหารที่จำกัดในเขตอุทยานแต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ยังคงเป็นวิชาการที่ต้องศึกษาเพิ่มเติม เมื่อเจอหน้ากับโขลงช้างชาวบ้านต่างตกใจ และหนีขึ้นต้นไม้เพื่อหลบหนีพร้อมกับพยายามส่งเสียงตะโกนขับไล่ช้างออกไปขณะเดียวกันบางคนก็ใช้ประทัดจุดให้เกิดเสียงดังเพื่อไล่ช้างออกห่างจากพื้นที่ ซึ่งการกระทำเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าถกเถียงว่าเป็นวิธีการที่เหมาะสมหรือไม่ แต่ในสถานการณ์ที่รวดเร็วและต้องการความปลอดภัยทันทีการกระทำเช่นนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่จำเป็น หนึ่งในชาวบ้านเล่าว่าเขาเคยพยายามติดตามรอยเท้าช้างเพื่อดูว่าช้างอยู่ที่ไหน และเตือนคนอื่น ให้ออกจากป่าแต่กลับเจอกับโขลงช้างที่กำลังนอนแช่น้ำอยู่กลางป่า ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวและน่าจดจำ หลังจากเหตุการณ์นี้ชาวบ้านได้แจ้งเตือนกันให้งดการเข้าไปเก็บเห็ดในพื้นที่ชั่วคราว และประสานงานกับเจ้าหน้าที่เพื่อผลักดันโขลงช้างกลับเข้าสู่เขตอุทยานทับลานโดยเร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยของคนในพื้นที่ แต่ที่น่าสนใจคือการที่ช้างป่าออกมาจากเขตอุทยานและเข้ามาหลบซ่อนในป่าชุมชน อาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาที่ใหญ่กว่าคือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม และการหาอาหารที่จำกัดของสัตว์ป่า ซึ่งเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษา และหาทางแก้ไขร่วมกันคุณคิดว่าเป็นไปได้อย่างไร